กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ เวลานี้ที่ซ้อเขียวนางเว้าเลขอยู่นี่ก็เป็นเวลาตี 2 เนาะค่ะ พบปะกันเดิกๆ ดื่นๆ นะคะ พี่น้อง แต่กว่าจะฮอดพี่น้องก็คือสิแจ้งแล้วมั้ง เบิ่งทรงว่า <laughs> นะคะ พี่น้อง เอา อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะ ขอให้ลงให้กันฟังกับพ่อเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 29 กรกฎาคม 67 ค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของสาวลาววงในค่ะ พี่น้อง อาจารย์ใหญ่เนาะ กับเสนาหอยค่ะ พี่น้อง ไปในคลิปเดียวกันไปเลยเนาะค่ะ มีแต่ผู้หนักๆ มีแต่ผู้มันๆ มีแต่ผู้ว่าคักนี่เดี๋ยวนี้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นะคะ อันเสนาหอยนี่แตกวิ่ง 5 ค่ะ พี่น้อง แตกวิ่ง 5 เม็ดเดียวนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย แตกแต่วิ่ง 5 นะคะ แล้วก็อาจารย์ใหญ่นี่ก็ลงช่องเป็นครั้งแรกนะคะ สาวลาววงในอาจารย์ใหญ่เพิ่นลงให้เทื่อแรกเนาะค่ะ ปกติเพิ่นก็ส่งน้อยมาเด้ มื้อนี้เพิ่นคือบ่ส่งบ่นี่ สาวลาววงในนี่ก็ได้นะคะ เพิ่นมักจะเอิ้นอัน เรียกเพิ่นเป็นอันสาวลาวสาวอันน้อยดอกพี่น้อง อาจารย์ผู้นี้ เข้ามาในไลน์กลุ่มแล้วก็ดึงกลุ่ม ดึงหมู่ในกลุ่มซ้อเขียวออกไปหลายๆ แล้วก็ออกจากกลุ่มแล้ว <laughs> นะคะ พี่น้อง ถ้าส่งตัวเลขมาซ้อเขียวก็เว้าให้ ถ้าบ่ส่งก็บ่เว้าเนาะ นี่ล่ะเหตุการณ์หนึ่งที่ซ้อเขียวบ่อยากให้พี่น้องมาลงตัวเลขแนวทางในไลน์กลุ่มก็ได้ เพราะว่าหยัง มาหวังเอาอันพี่น้องในไลน์กลุ่มออกไปนะแหมพี่น้อง ก็ดีใจนำอยู่ดอก ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ ก็ขอบคุณอยู่นะคะ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านล่ะพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ อยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ เข้ามาแล้วบัดนี้คุยเรื่องเลขวันยุ่งตีกันมานึงมานึง มีแต่เซียนพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ดึงเอาอันพี่น้องในไลน์กลุ่มเฮาออกไปเข้ากลุ่มเจ้าของวับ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 ไปนะคะ พอได้เต็มที่แล้ว พอแล้วส่งบ่เป็นท่าก็ถอยออกจากกลุ่มเฮา บัดนี้ไปสร้างกลุ่มเจ้าของนะคะ พี่น้อง นี่ล่ะ เป็นความบ่สัตย์บ่ซื่อต่อกันเนาะพี่น้อง เฮาเปิดฟรีสไตล์ให้กะบ่มีไผให้เกียรติเฮาเด้พี่น้อง แต่ซ้อเขียวมีความรู้สึกว่าเข้ากลุ่มรอบนี้ มันเป็นคือครอบครัวนี่แหมพี่น้อง เอาแต่ไผสิเฮ็ดจั่งใด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดหั่นแหม ถ้าคิดว่ามันดีก็ทำไป แบ่งปันกันไปทำมาหากิน ไผสิไปเข้ากลุ่มไลน์ใดก็ไปโลดนะคะ บ่หวงแล้ว แล้วแต่ไผสิเฮ็ดจั่งใดในไลน์กลุ่มนะคะ เพราะว่าซ้อเขียวบ่ได้เก็บเงินเข้าไลน์กลุ่มแหม เก็บก็เก็บอันเข้าไลน์กลุ่มเลขเซียนระยองแหม บัดนี้มันได้เข้ากลุ่มแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ซ้อเขียวก็ต้องส่งเลขให้คือเก่าหั้นนะ นะคะ เลขซ้อเขียวก็มีหลายแนวทาง มีลาว มีไทย มีฮานอยค่ะพี่น้อง กะบ่อยากจะแยกกลุ่มดอก มันหลายกลุ่มเลยก็ขี้คร้านส่งเลขพี่น้อง เวลามันน้อยนะคะ ลางเทื่อซ้อเขียวก็ติดงานนั่นงานนี่เนาะ ส่งไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ จักไผเล่นแหน่บ่เล่นแหน่ บางทีส่งไปแล้วก็เลขถืกก็ว่าบ่ถืก เข้าก็ว่าบ่เข้า จั่งซี้ก็ขี้คร้านส่งให้เด้พี่น้อง กำลังแรงใจมันบ่มีแหม แยกกลุ่มก็สิแยกอยู่แต่หวยลาวกับหวยไทยเนาะ เพราะว่าลาวนี่คนก็เล่นหลาย ไทยก็เล่นหลาย มันต้องแยกตั๊วพี่น้อง ลาวกับไทยนี่ บ่แยกบ่ได้ตั๊ว มันสับสน เลขไทยก็หลาย เลขลาวก็หลาย จักแม่นหยังเป็นหยัง บัดนี้ลงไปแล้วก็ยุ่งตีกันแล้วพี่น้อง <laughs> จักผู้ใดเป็นไผเนาะ ในวงการ ที่แน่ๆ ทุกคนก็คือเพื่อนในทีมงานนะคะพี่น้อง กะส่งมาก็เว้าให้ บ่ส่งมาก็บ่ได้เว้า คือว่าหั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้เนาะ เสนาหอยงวดนี้มั่นใจคักนะคะ ว่าแตกแท้แน่นอน ว่าซั่น ให้ครบสตรีมเลย บ่ตัดแล้วว่าซั่น ตัดแล้วมันบ่เข้าก็เลยต้องส่งลงเบิดเลยนะคะพี่น้อง ก็ดีแล้วล่ะ ที่บ่ตัดเนาะ นี่ก็เป็นเลขอันของเสนาหอยค่ะพี่น้อง แตกแต่วิ่งจับคู่บ่เข้าค่ะ ยามมันเข้ามันก็เข้าบนเข้าล่างคือกันนั่นล่ะ ยามเข้าก็ได้เนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ตัวเลขแนวทางก็เป็นแค่แนวทางเนาะ เสนอให้เป็นแนวทางค่ะ บ่ได้ให้เสนอเป็นการันตีว่าต้องแตกต้องเข้าจั่งซั้นจั่งซี้เด้นะคะ บ่แม่นให้งมงายจนตาเหลือกตาส้นจนเป็นหนี้เป็นสินเด้พี่น้อง เลขแนวทางของหวยลาวนี่ก็ได้เนาะ บ่ว่าหวยหยังล่ะพี่น้อง เฮาต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องนะคะ เล่นหลายเกินโตก็เป็นหนี้ซื่อๆ นี่แหล้วพี่น้อง มันบ่แม่นหยังเด้ เฮา <laughs> เตือนกันเว้ากันค่ะพี่น้องนะคะ อันใดดีเฮาก็เว้าสู่กันฟังนะคะ มีอันเพื่อนในไลน์กลุ่มท่านหนึ่งนะคะ ส่งแชร์คลิปอันนั้นมาให้เบิ่ง ถือแบตเตอรี่อันรถที่เป็นไฟฟ้าแหม จักรยานไฟฟ้าบ่ อิหยังซี้นะ ถือแบตเตอรี่มันเข้าไปในลิฟต์ ย่างออกมาแล้วบัดนี้จั่งใด ออกนอกลิฟต์แล้วดิ แต่ว่าสิเข้าไปอีกคือจั่งใดบุ แบตระเบิดแหมพี่น้อง ช็อตตายกับหม่องเลยนะคะ ก็ถือว่าเตือนภัยเนาะ อันตรายมากก็เหมือนบ่ธรรมดาตั๊วนี่ว่า เว้าสู่พี่น้องฟังก็ได้ว่าซั่น ห้ามถือแบตเตอรี่เข้าไปในลิฟต์นะคะ พอย่างได้ก็ย่างโลด อันตรายถ้าเกิดว่า มีหมู่อยู่ในลิฟต์หลายๆ น่ะ เพิ่นสิกล้าอยู่อยู่บ่ล่ะ แม่นบ่ ถ้าตายตายหมู่นี่พี่น้อง ดีนะมีแต่เจ้าของหั่น ห้วย ได้ลากศพออกมาพุ้นแหล้วพี่น้อง ถ้าเกิดหมู่หลายๆ ก็ตายหมู่ อันตรายเบิดซุคนเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปเฮ็ด อย่าไปถืออันแบตเตอรี่เข้าไปในลิฟต์เด้อพี่น้อง อันตรายค่ะ เอฟซีในไลน์กลุ่มค่ะ เพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งเนาะ ก็ถือว่าเป็นการดีอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ผู้ที่บริจาคมาก็เหลือสองคนที่ยังบ่ได้แจ้งตัวตนค่ะพี่น้อง ว่าจะรับเงินคืนบ่ คันแม่นจั่งใดก็ คันเห็นก็แจ้งมาทางไลน์กลุ่มนี้เด้อค่ะ เอาหมายเลขบัญชีมานะคะ จะโอนเงินคืนให้นะคะพี่น้อง ซ้อเขียวใจบ่ดีเด้ ถือเงินผู้อื่นเนาะ คันมันเบิดมามันยากเลย ต้องแจ้งกันนะคะพี่น้อง คันบ่เอาก็คือบอกว่าบ่เอา คันเอาก็คือส่งหมายเลขบัญชีมาจั่งซี้นะ คือจั่งอันผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นก็ให้เป็นค่าอันการศึกษาน้องพุทโธจั่งซี้ เพิ่นก็แจ้งมาเนาะ ในไลน์กลุ่มนะคะ ซ้อเขียวก็บอกว่าให้ส่งหมายเลขบัญชีมาเด้อ ไผจะเอาจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เอานะคะ เพราะหยัง คันผู้ใดบ่เอาเพิ่นก็ต้องไปแจ้งลงในไลน์กลุ่มจั่งซี้นะพี่น้อง เพื่อความสบายใจของซ้อเขียวค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนั้นนะคะ ทุกอย่างมีหลักฐานนะคะ บ่อยากเฮ็ดโดยพลการเด้ ไม่ได้ขอนะคะ แต่เพิ่นให้เองจั่งซี้ก็ต้องมีหลักฐานนะคะ เอา จั่งใดก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของเสนาหอยกับอาจารย์ใหญ่วงในเนาะ สาวลาววงการ สาวลาววงในอาจารย์ใหญ่ค่ะพี่น้อง เปิดตัวใหม่ครั้งแรกนะคะ ขอให้แตกปังๆ นะคะพี่น้อง เอา ลองไปตามตัวเลขแนวทางเบิ่งงวดวันที่ 29 กรกฎาคม 67 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเสนาหอยนะคะ งวดนี้ให้เน้นๆ มาเนาะค่ะ งวดวันที่ 29 กรกฎาคม 67 วิ่ง 0 วิ่ง 6 บนล่างค่ะพี่น้อง สามตัวหางเดียวให้มา 094 นะคะ ส่วนสองตัวจับคู่ให้ 72 59 71 82 93 61 60 38 94 04 เน้นไปที่ 94 และ 04 ค่ะ ให้มานี่บ่แม่นหยังเด้ มั่นใจแล้วก็การันตีพร้อมเด้ งวดนี้เสนาหอยนะคะ ให้มาแบบฟันธงเนื้อๆ พร้อมนะคะ พี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เพิ่นว่าตัวนี้รับรองว่าบ่หลุดแท้แน่นอนว่าซั่นงวดนี้เนาะ ก็หวังว่าคงจะบ่ผิดหวังเนาะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นให้มาเฮาก็จัดไปตามคำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน หวยลาวเสนาหอยค่ะ 29 กรกฎาคม 67 ค่ะ วิ่ง 0 วิ่ง 6 บนล่างนะคะ สามตัวจับให้ 094 นะคะ จับคู่สองตัวให้ 72 59 71 82 93 61 60 38 94 04 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอจัดชุดเต็มให้เลย มื้อนี้บ่มีพลาดว่าซั่นค่ะ เอา บาดที่นี่เฮาก็มาไปตามของอาจารย์วงในเพิ่นเนาะ สาวลาววงในนะคะ อาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ เป็นจั่งใด สมชื่อสมนามบ่พี่น้อง ลองเบิ่งดู เปิดตัวงวดแรกงวดนี้เป็นจั่งใดเนาะ หวยลาววงในอาจารย์ใหญ่นะคะ 29 ก.ค. 67 นะคะ จับคู่สองตัว 05 06 07 15 17 25 36 27 เด่นไปที่ 17 07 27 นะคะ ส่วนสามตัวจับให้ 127 527 205 นะคะ สี่ตัวจับให้ 0527 2057 ค่ะ พี่น้อง เอา สมชื่อสมเสียงเรียงนามอาจารย์ใหญ่บ่วงในเฮาเนาะพี่น้อง ลองแคปหน้าจอพิจารณาซะก่อนก็ได้ เพิ่นเปิดตัวเป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้อง ซอเขียวก็ยังบ่ทันมั่นใจตัวเลขแนวทางเพิ่นปานใดนะคะ เพิ่นส่งมาก็จัดให้นะคะ พี่น้อง เอา หวยลาววงในค่ะ อาจารย์ใหญ่ 29 กรกฎาคม 67 นะคะ จับคู่สองตัว 05 06 07 15 17 25 36 27 จับคู่สามตัว 127 527 205 ส่วนจับคู่สี่ตัวให้ 0527 2057 ค่ะ เอา แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ซอเขียวก็จะได้ฟ้าวไปเด้บัดนี้พี่น้อง ฟ้าวเด้ เลขมันหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงบ่ทันเนาะ อ่ะ โชคดีมีชัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ซอเขียวขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เงินไหลกองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ